สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้แมลงก็จะมารบกวนต้นมะเขือของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาบำรุงและดูแลพวกเพลี้ยไฟและแมลงต่างๆค่ะ แมลงที่มารบกวนต้นมะเขือของเราก็จะเป็นพวกด้วงเต่าทองและเพลี้ยไฟค่ะ เมื่อเขามาก่อกวนก็ทำให้มะเขือนั้นออกดอกและออกลูกได้น้อยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการบำรุงเราก็จะเก็บมะเขือที่ต้นออกก่อนเลยค่ะ เราไม่ต้องไว้ใหญ่มากค่ะ ลูกแบบนี้ก็จะมีรสชาติที่หวานและกินอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีที่เราจะป้องกันและบำรุงมะเขือกันเลยค่ะ เราก็จะมีการเตรียมน้ำ ห้า ลิตร และเราจะใช้น้ำซาวข้าวเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เขาก็จะช่วยบำรุงและเร่งดอกให้ดกค่ะ ผงซักฟอกหนึ่งช้อนก็จะช่วยป้องกันเพลี้ยและแมลงมดต่างๆค่ะ ขี้เถ้าถ่านหนึ่งช้อนช่วยทั้งบำรุงและขับไล่แมลงเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งช้อนก็จะช่วยเร่งดอกทำให้ใบใหญ่เขียวงามๆค่ะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำตะแกรงมาช้อนผงๆนั้นออกเพื่อไม่ให้ติดหัวฉีดของเราค่ะ สูตรนี้ก็จะทำได้ทั้งลดและฉีดเลยค่ะ สูตรของเราเป็นสูตรง่ายๆประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ ช่วยทั้งบำรุงและขับไล่แมลงเลยค่ะ เราก็จะตักใส่ในฝักบัว เดี๋ยวเราจะไปรดต้นมะเขือของเรากันค่ะ แล้วก็มารดที่ต้นมะเขือเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ รดให้ทั่วทรงพุ่ม แมลงอยู่ตรงไหน เขาก็จะโดนที่ตัว แมลงก็จะหนีไปค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรปลอดสาร เราก็ควรที่จะทำรดเขาบ่อยๆค่ะ อย่างน้อยทุกสามวันเลยค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นาน แมลงก็จะยิ่งมาเยอะ ก็จะสร้างผลเสียหายให้กับต้นพืชผักสวนครัวของเราค่ะ เมื่อแมลงมารบกวน เขาก็จะไม่ติดดอกค่ะ และนี่คือบวบหอมที่เราปลูกเอาไว้กินค่ะ แมลงก็จะเป็นพวกด้วงเต่าทอง และมีมดมาคอยกัดกินที่ดอกและใบของเขาอยู่เป็นประจำค่ะ เราก็จะนำสูตรนี้มาลดด้วยค่ะ เราลดให้ทั่วทรงพุ่มเลยค่ะ นอกจากจะไล่แมลงเราก็จะทำให้ติดผลง่าย ติดผลดกมากค่ะ กำลังออกดอกสะพรั่งเลยค่ะ ติดลูกดกมากค่ะ แล้วก็ยังปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ พวกผึ้งก็จะมาผสมเกสรที่ดอกค่ะ เพื่อนๆที่ปลูกพืชผักสวนครัวก็นำสูตรนี้ไปใช้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ